สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม ออโต้วีคเอนด์
เรากำลังจะไปที่ตึกเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าเรื่องของการสื่อสารหรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนั้นเขามีที่มาที่ไปกันยังไงวิวัฒนาการกว่าที่เราจะมาสื่อสารกันกว่าที่เราจะมีเรื่องราวของเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วณปัจจุบันนี้ค่ะเรื่องราวของเทคโนโลยีตรงนี้มันไปไกลถึงไหนแล้ววันนี้เดี๋ยวมดจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันค่ะตอนนี้มดอยู่ที่อาคารพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะแล้วก็อยู่กับคุณนกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่นกจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดเลยที่อาคารพิพิธภัณฑ์แห่งนี้โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้านในกันเลยดีไหมคะไปกันค่ะเชิญค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นโซนต้อนรับนะคะ ก็คือเรามีชื่อว่าแสงแรกแห่งนวัตกรรมนะคะ เป็นชิ้นงานแท่งออโรราแบบนี้นะคะ ก็คือเปรียบเสมือนเมาส์นะคะ
ค่ะ
เราจะชี้ไปที่จอนะคะอ่าเราจะชี้ไปที่จอตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นจอแสดงเรื่องราวต่างๆ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเราอะค่ะ ว่าเรามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น เราเปิดตัวด้วยการวิวัฒนาการของการเขียน การสื่อสารทางไกลนะคะ ตลอดจนไปถึงการมีเทคโนโลยีที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ค่ะ
จากโซนต้อนรับมาก็จะมาเป็นโซนนี้
ค่ะโซนนี้เราเรียกว่าการสื่อสารยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะโซนนี้จะเล่าว่ามนุษย์เนี่ยสื่อสารกันได้ยังไง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันนะคะ จุดเริ่มต้นของการสื่อสารของมนุษย์เนี่ยเกิดจากการวิวัฒนาการตัวเอง แต่ก่อนเราอะไม่มีกล่องเสียงเราพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารแรกที่เราจะสื่อสารกันได้ เราสื่อสารกันด้วย
ภาษากายเหรออวัจนภาษา
ใช่ค่ะภาษากายภาษาท่าทางนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะเลียนแบบธรรมชาติ เกิดการวาดแล้วก็ขีดเขียนลงบนผนังถ้ำนั่นเอง
พอหลังจากที่เราขีดเขียนเสร็จแล้วมันก็เลยเกิดเป็นรูปภาพเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าตีความภาษาภาพ อันนี้เป็นภาพที่ชาวอินเดียนแดงอะค่ะ เขาบอกว่านกอินทรีเนี่ยเขาบอกว่าเขาว่าพร้อมใจที่จะเป็นสมาชิกของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็คือสายโยงเนี่ยหมายถึงว่าเราสามัคคีกันพร้อมที่จะเป็นประชาชนของสหรัฐอเมริกา
อ๋อสื่อสารด้วยรูปภาพ
ใช่ค่ะ สื่อสารด้วยรูปภาพ
โอ้
อันนี้ก็จะบอกว่าตัวอักษรเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะก็ยังมีอย่างเช่นระบบสัญลักษณ์ของชาวซูเมเรียนนะคะก็อาจจะมาจากการวาดภาพ
อ๋อ
ที่เราเห็นแล้วก็แปลงมาเป็นสัญลักษณ์หรือว่าตัวอักษรนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโซนกระดาษนะคะจุดเปลี่ยนของสื่อบันทึกข้อมูลนะคะจุดเปลี่ยนของการสื่อสารนะคะกระดาษเนี่ยมีครั้งแรกเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วอันนี้เรานับตามหลักฐานที่เราค้นพบนะคะก็คืออียิปต์เนี่ยเป็นชาติแรกที่ทำกระดาษขึ้นมาก็คือเขาจะไปเอาต้นกกเนี่ยมาฝานเอาเปลือกออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาเยื่ออันนี้มาก็มาวางทบกันไปมาขัดให้เรียบก็จะได้เป็นกระดาษออกมานะคะ ก็คืออันนี้จะสิ้นสุดที่โซนการสื่อสารในยุคก่อนประวัติศาสตร์เข้าสู่ยุคอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนของเกริ่นนำนะคะในเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการ ทำสถานีวิทยุกระจายเสียงใช้คลื่นวิทยุนะคะในการส่งสัญญาณอวกาศ
คุณผู้ฟังขอเพลงอะไรดีคะ
ค่ะ
เลยค่ะ
เป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ ทางด้านซ้ายมือน้องโมสนะคะอันนี้นะคะ ไอ บี เอ็ม หนึ่งหกสองศูนย์นะคะคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของประเทศไทยเลยนะคะ
ขอเข้าไปดูหน่อยนะคะ
เชิญค่ะก็เครื่องนี้นะคะเราได้รับมอบมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานำเข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก
สองพันห้าร้อยหก
เกือบหกสิบปีแล้วนะคะ
หกสิบปีมาแล้วใช่ค่ะ เกี่ยวข้องกับ
อันนี้เหมือนทำให้แบบเด็กๆเล่นนั่งแบบมาเล่นเฉยๆอะค่ะมีกิจกรรม
อ๋อ
ใช่
อะไรเนี่ย
เย้
ถึงแล้ว เป็นลมค่ะคุณผู้ชม อยากจะให้พี่นกเชิญชวนคนที่เขาชมอยู่ตอนนี้มาที่นี่เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะที่น้องโมสกับนกพาชมนะคะอันนี้ก็คือยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ต่างๆด้าน ไอ ที แล้วก็การ coding programming ด้วยนะคะลองมาสัมผัสสถานที่จริงนะคะแล้วก็จินตนาการการเรียนรู้แบบสถานที่จริงได้ค่ะเปิดบริการนะคะวันพุธถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะคะส่วนเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะจะเปิดบริการ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
นี่ขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะ เติมอาหารสมองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้มดอยากจะพาคุณผู้ชมไปเติมอาหารท้องกันบ้างนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งร้านอาหารที่น่าสนใจมากๆอยู่ริมน้ำปทุมเลยค่ะ เป็นร้านที่บรรยากาศดีมาก แต่ว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหนนั้น เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปลองชิมกันค่ะ